บนี้นี่ เอาจับเข้าได้ไหมครับผม
ไกลจริงๆนะครับ ไกลเหลือหลาย
เฮ้ยแห้งเบิดนะครับแห้งเบิดนะครับแห้งเบิดนะครับ
ไกลเหลือ เอามาเลยครับ
ครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ลมเบาหนิงนะครับผม สามทหารเสือนะครับ อยู่หลอดสอดแจงบัดทุกโดนะครับ ครับผมเอาลงน้ำกันครับผม ครับผม มาดูนะครับ จับเข้านะครับน้องจุฬาหน่อยข้อนาคนะครับให้โอกาสแก้มือเพิ่นนะครับ บีบีดนะครับ แล้วก็ไปผลลงให้หน้าเพื่อได้ ก็เอาไปขัด เบิ่งนะครับจุฬาหน่อยคอยนางนะครับว่าที่จับเข้าได้บ่นะครับ มื้อนี้เพิ่นยังมีอาการออกไปดัน สายมือนะครับ ไปอยู่ทางบ่าวเกินว่าไปทางขวานะครับ แต่เบิ่งทางนี้มันเกิดออกไปทางซ้ายนะครับ มันแล้วแต่ผู้อื่นนะครับ ตอนนี้ลอยขามหัวแล้วนะครับเบานะครับนิ่งเบา แกะให้เพิ่นดีๆก่อนนะครับ ให้มันขึ้นงามๆดีๆนะครับเดี๋ยวยังสิส่งมอบนะครับผู้ที่จองไว้นะครับ เอาอีกจะคืนครับ เครื่องเบาลงให้เบิ่งลงนิดๆมันซะก่อนนะครับ เอาลงดีๆงามๆนะครับที่ปล่อยนะครับ ขามัวแล้วครับผม มาเบิ่งจังหวะนะครับ สายเบาของเถะนะครับมันจะเป็นโซ่อย่างสีนะครับว่ามันจะบทิมหัวแลนนะครับ จะลอยไปเรื่อยๆนะครับดึงดึงลบดึงลบโอ้ยบ่ได้เลย ทันเตาเลยพี่น้อง สายเบานะครับ ครับผมมาเอา หนองดอนลงนะครับ จะเป็นว่าวควายขนาด2 เมตรนะครับ งามนะครับเป็นดีครับผมหมอนี่ ลมเบิดนะครับแลนห้าวลมนะครับเพิ่น สิบ่ค่อยขึ้นมูนะครับ ธนูเธอยังมาทานนะครับอยู่หลอดสอดแจ้งนะครับ มาเบิ่งจังหวะ เพิ่นอยากทิ่มหัวซ้ายทิ่มหัวขวาตัวเพิ่นนี่ อยากชนคันนะครับ
หลอด
สายดันนะครับ
โอ้โหเลยเพิ่น
มันพยายามลงแม่น้ำอยู่ครับมื้อนี้ ควายนะครับ ทิ่มไก่นะครับ <laughs> ที่ต่อแล้วผู้สาวเสือกใต้ระบาด <laughs> ครับมาเบิ่งนะครับลีลาน้องกล้วยนะครับ เบาเบาเบาเลยเบาครับผม ค่อยๆเบิ่งนึกกังสาว วืดบึ้ม
โอ้นิสัยเพิ่น
เรียบร้อยดีครับนิสัยเพิ่นนะครับส้นคันนะครับสายดันนะครับมาท่านนี่บ่แบบนี้
มาตานคือเก่ามัน
ครับผมไปครับครับผมลมเปลี่ยนทิศนะครับระวังนะครับเหมือนนี้ เบิ่งขนเตานะครับขึ้นเนื้อนะครับแปลกนะครับเหมือนนี้ ลงเปล่าก็ไปขึ้นมาทางผิดแล้วครับ สายเบาเหานะครับ หลังจากขึ้นกุกใหม่นอนอยู่กุกใหม่อาทิตย์หนึ่งนะครับเพิ่น ยังสมบูรณ์แบบคือเก่านะครับยังนิ่งเหมือนเดิมนะครับ มีตำหนินิดหน่อยที่คือกวงหลังนะครับหักนะครับบ่เป็นหยังครับผม เอาไปปล่อยนะครับ คู่ตัวแรกเลยแหละครับตัวนี้ สามารถเห็นและขึ้นนะครับ ปล่อยเกือบคู่มือครับเพิ่นนี่ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ท่านได้ลงอยู่ครับ หลังปีใหม่ก็อยู่ปลายย่างเกือบเป็นอาทิตย์ว่าในลงคือเก่าว่ากระลงมาเหมือนนี่ ต้องพาหมู่บ้านกันทดสอบเลยครับ นะครับมาเบิ่งนะครับ ลีลานะครับมีแดงนะครับ ยังสมบูรณ์แบบคือเก่าอยู่บ่นะครับเบิ่งมาเบิ่งตอนจับเข้านะครับว่าเพิ่นยังสิจับได้คือเก่าอยู่บ่นะครับ เป็น สายเดือดถอดหางนะครับกูมือนี่ จิ้มเบิดแล้วครับซุ่มหางนะ เบิ่งกันครับผม จังหวะมันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้อยู่ขามหัวนะครับ ขามหัวก็หมุนรอบนึงนะครับ แหมคือบ่หมุนล่ะ สาวหวาน นี่ เอาสาวเร็วๆ
โอ้ยใจขาดเลย
ได้
ใจแบบใจ แบบใจ
ได้แน่นอนแบบนี้ เอาจับเขาได้ไหมครับผม
ใจจริงๆนะครับ ใจเหลือหลาย ใจเหลือ
เอ้ยแห้งเบิดนะครับแห้งเบิดนะครับแห้งเบิดนะครับ
สู้เอามาเลยครับ
มาทานเรานะครับ หาน้ำไปดี คือเตาอยู่ปะ
ของแฉของแฉ ฮัก
คือเตานะครับ
เนาะ คือเตามาทาน